สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Street Fighter 2 นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเกมนี้เป็นเกมของเครื่องซูเปอร์นะ แล้ว เราจะเรียก เกมนี้ว่า Street 16 ตัวนะครับ เพราะว่าภาคอื่นมันมี 12 ตัว 8 ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วถ้าใครอยากเล่นยังไงก็ลอง เข้าไปที่ YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่า Takoda แล้วหาคำว่า Takoda จริงข้างในมันจะมีคลิปให้ดูนะครับ แล้วก็ ถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ ลองอ่านดูข้างล่างนะครับ เพราะผมเป็นคนพิการนะ นี่ครับ พอเรา เล่นชนะทีหนึ่งนะ จริงๆแล้ว ตัวดาวเนี่ย ผมปรับ1ดาวนะ แล้วถ้าเราเล่นอีกรอบ ดาวมันจะขึ้นเองนะครับ มา2ดาว3ดาวอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ผมก็มาบอกไว้นะ ต่อไป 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 เราจะ นับเรียงด้านขวาไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ ถ้า เรียง ลงแถวที่2ก็เรียงจากด้านซ้ายไปขวานะครับ โอเค คือ มันมี2ท่ามั้ง มัน 2-3 ท่าเนี่ย มีพุ่งชนใช่ไหม ไอ้ปุ้มปุ้ยเนี่ย แล้วก็อีกท่าหนึ่งกดลงขึ้นต่อยมั้ง ใช่เปล่าก็ไม่รู้นะครับ ปุ่มเตะ ปุ่มเตะ นี่ แล้วก็มีท่าฮอนด้าอัพ ท่าพันมือนะครับ ประมาณนี้3ท่า มาหาป้าป่าหน่อยป้าป่าป้าป่า คือ ไอตัวอ้วนเนี่ยมันจะ ชอบสู้กับชนหลีมั้ง ฉากในหนังสือการ์ตูนอ่ะ ที่มีในหนังสือการ์ตูนมันชอบคุยกับชอบเล่นสู้กับชนหลีนะครับ อุ้ย มึน ไม่นะ อือหือ ไม่นะ ไม่นะนี่นะ มาดิมาดิมาดิ ซึ่งแต่ก่อนนี้ มันยังไม่มี พันมือเราก็กดเดินหน้าเดินไปด้วยนะ รู้สึกว่าจะมีตอนหลังๆมั้ง บุสลี่ ชื่ออะไรเนี่ย ไฟ อะไร ไฟหลงหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ เตะดีกว่าเตะดีกว่าง่ายดี ใช้ท่ามันช้า สั้นเหลือเกิน ใช้ท่าพันมือแรงสุดแล้วมั้ง Perfect. England. โอ้ย นี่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 โอ้โห มันรัวมันรัวเหลือเกิน แต่กดยากอ่ะ ถ้าใช้ปุ่มต่อยหนักนะเมื่อกี้นี้มันจะ เป็นเหมือนเมื่อกี้นี้นะครับเนี่ยโอ้โห ไม่โดนเลย เล่นง่ายเล่นง่าย นี่ปรับระดับ2ดาวนะครับนี่เหมือนจะยาก มันยากสำหรับผมนะ ปุ๊บคุย ต่อไปก็ริวชอบมากฉากนี้ กระโดดไปยังไงเนี่ย ไต่อย่างเดียวเลย โอ้ย มึนเลย โอ้โห เราต้องไม่แพ้ดิ ยกนี้เราต้องชนะ เกือบตาย ยกที่3ยกสุดท้ายนะครับ โอ้ รอดไป นี่แค่ระดับ2นะ <laughs> อินเดีย หายตัวได้เหรอ หายมาเจอมือเรานี่ มันสู้มันสู้ ช้างข้างหลังเนี่ยที่จริงจะต้องมีประมาณ6ตัวนะข้างละ3นะครับ มาดิมาดิมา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  มายก จัดไป นี่เขามีท่ากลางอากาศด้วยนะครับ ท่าไอ้ที่มันพุ่งชนอ่ะ อันนี้ ไม่รู้ว่าน่าจะมีสองแบบหรือเปล่าเพราะว่า ท่าที่มันจะ ท่าตายมามันจะมีท่าตาถลนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมจำไม่ค่อยได้อะนะ ตัวมาใหม่ตัวมาใหม่ มาดิมาดิโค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  เสร็จแล้ว โดน2ทีโอ้โห3ที โอ้ นึกว่าจะไม่ชนะนะ โดนอัดอย่างเดียวเลย นี่ก็อีกหนึ่งตัวนะครับ มาหมด มาหมด 4 ตัว กันไว้ดิ กันไว้ดิ กันไม่ได้ ไปดิ ต่อไปก็บอสแล้วนะครับ นี่แน่ นี่แน่ เอา โธ่ ไม่แตกอีก บอลหลอก อ๋อเวก้า ตัวนี้ชื่อเวก้านะครับ กลิ้งไปดิ จับได้ ตายซะ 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 ต่อไปสกัดนะครับ มาถึงก็ Tiger Tiger อ่ะ Tiger Tiger เสร็จแล้ว พระอาทิตย์ยามเย็นนะครับ กระโดดไปฟัน เฮ้ย เกือบตาย ต่อไปก็เป็น ชื่ออะไรนะ มิสเตอร์ไบสันนะครับ จะไปไหน อย่าออกมา จะไปไหน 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 จบแรกเป็นของเรานะครับ โดเตะ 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 เตะขา แล้วก็พันมือ ไม่ออก โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน